สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่ถนนเรียบคลองแอนคลองเก้าค่ะ นี่คือคลองแอนคลองเก้าค่ะ และถนนตรงนี้นะคะ เป็นถนนเลียบคลองแอนค่ะ ซึ่งอยู่ระหว่างคลองสิบและคลองเก้าค่ะ จากตรงนี้นะคะ ถนนตรงนี้นะคะ สามารถทะลุไปที่ถนนรังสิตนครนายกได้อีกนะคะ นี่คือด้านนี้ค่ะ ถนนหินคลุกนี่ค่ะ สามารถออกถึงถนนรังสิตนครนายกได้ค่ะ ประมาณ สามกิโลเองค่ะ และแปลงที่ดินที่ติ๋มจะนำเสนอนี้ค่ะ อยู่ด้านนี้ค่ะ และจากแปลงที่ดินออกทางถนนเรียบคลองสิบนะคะ ซอยคุณหญิงตรงนี้นะคะ กมสาม ประมาณ สามกิโลเหมือนกันค่ะ แต่จากถนนเลียบตรงนี้นะคะ ไปที่ถนนเลียบคลองสิบนะคะ หนึ่งกิโลค่ะ แล้วจากถนนเลียบคลองสิบไปที่ถนนรังสิตนครนายก สามกิโลค่ะ เรามาชมที่ดินของกันค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะ จะมีข้อจำกัดนะคะ ด้านนี้ค่ะ จะขายที่ตารางวาละ สามพัน บาทนะคะ ข้อจำกัดของแปลงที่ดินคือ จะอยู่ใต้เสาไฟฟ้าค่ะ แปลงที่ดินนะคะ จะขอบอกข้อจำกัดก่อนนะคะว่าฝั่งด้านนี้จะมีข้อจำกัดในเรื่องของสายไฟฟ้าค่ะ ด้านนี้นะคะ เราขายที่ตารางวาละ สามพัน บาทค่ะ แต่ด้านนี้นะคะจะว่างอยู่ สาม แปลงนะคะ ขายตารางวาละ สามพัน บาท เหมาะมากนะคะ เหมาะที่จะทำเกษตรได้นะคะ แต่ถ้าหากสร้างบ้านนี้ก็ยังยังไม่เหมาะนะคะ เพราะว่าอยู่ใต้เสาไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมแปลงที่ดินด้านในกันค่ะ ด้านในของแปลงแล้วนะคะ นี่คือถนนด้านในโครงการนะคะ กว้าง แปด เมตรค่ะ ถนนนะคะ เป็นถนนหินคลุกค่ะ และแปลงที่ดินของเราจะอยู่ซ้ายมือด้านนี้นะคะ จะขายตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ นี่นะคะ แปลงที่ดินค่ะ และฝั่งด้านนี้นะคะ ขายตารางวาละ สามพัน บาท แต่มีข้อจำกัดนะคะ ที่แจ้งไปแล้วว่าอยู่ใต้เสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะ แต่ฝั่งด้านนี้นะคะ สามารถสร้างบ้านแนวสวนเกษตรได้ค่ะ ด้านนี้ค่ะ หรือซื้อไว้เก็งกำไรได้นะคะ แปลงที่ดินในซอยคุณหญิงเฟสสามนี้นะคะ เราว่างเพียงหกแปลงค่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ที่นี่ค่ะ เราจะซื้อฝั่งด้านนี้หนึ่งแปลง และทำเกษตรอีกแปลงหนึ่งด้านนี้ได้นะคะ ซึ่งราคาด้านนี้จะเป็นราคาโปรโมชั่นค่ะ ไม่แพงค่ะ ตารางวาละ สามพัน ที่เรามองเห็นนะคะ แปลงหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ตารางวาบวกถึง สามร้อย ตารางวาบวกนะคะ เราขายที่ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ เงื่อนไขพิเศษนะคะ โปรโมชั่นค่ะ วางดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ผ่อนกับเราหรือผ่อนกับเจ้าของได้นานถึง ห้า ปีค่ะ หรือซื้อสดโฉนดพร้อมโอนค่ะ แปลงตรงนี้โฉนดออกมาแล้วนะคะ สนใจทักติ๋มมานะคะ ศูนย์แปดสี่ หนึ่งสามสอง ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า แล้วพบกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ